สวัสดีครับโกโกสวัสดีครับโกสวัสดีครับโก
เอาเอา เอาเสียงโคราชมาเองได้ไหมเสียงโคราช
โกอวยพรให้ป๋าหน่อยครับอวยพรให้ป๋าหน่อย
โอ้เดี๋ยวจะร้องไห้ยาเลย
อ่ะโอเคครับ พี่หนุ่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อวยพรให้ป๋าหน่อย
ครับก็ให้ป้าเติบนะครับอ่ามีความสุขนะครับในวัยเกษียณนะครับ ครับ
ครับพี่ต้นพี่ต้นครับพี่ต้น
ครับผมสวัสดีครับไม่ต้องไปฟ้อนนะ
ลุงต้นครับลุงต้น
อย่าอย่า
ลุงต้นลุงต้น
ป๋าเป็นคนที่ให้ทุกอย่างหมดเลย ให้ลายเส้น ให้ลายเส้นให้ให้สีน้ำให้สีทุกอย่างหมด
ครับ
ได้ป๋าหมดเพราะว่าป๋าให้
ครับผมอ่ะเอาเต็งครับ ภรรยาสุดรักเอาเต็ง
ก็อยู่กันต่อไป
เต่งไปนะ
อยู่กันต่อไปจนกว่าจะเกษียณ
เอาดิอันนี้ก็สู้เนี่ย
ครับผม
พี่เต้แก่ไปเปล่า
ครับ เลอเอาเอาอีลาน้อยอีลาน้อย
น้องน้ำแข็งใส
อีลาอีลาอีลาโอ้ยอีลา
ไม่พูดแล
ไม่พูด้
ว
อืม
ต้องพูดด้วยเหรอคะ อยู่อีกนานค่ะ
จ้าโอเคโอเคจ้าโอเคโอเคจ้า
อันนี้ใครอ่ะอันนี้ชื่ออะไรใคร
เมียผม เอานะครับ วันนี้เป็นวันที่ว่าพวกเรากลุ่มสาระศิลปะนะครับ วันนี้มาแบบขอให้พ่อเติบของเรามีความสุขมาก ๆ ครับผมครับมีความสุขครับมีความสุขมีความสุขครับผมมีความสุขมีความสุขครับมีความสุขครับผมวู้.